เวลาเราพูดถึงแอโฟรไดท์เนี่ยภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวก็คือ เทพีแห่งความรักและความงามที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์สวยงามนั้นเนี่ยมันซ่อนตัวตนที่ซับซ้อนกว่า ดุดันกว่า และก็น่าทึ่งกว่าที่เราเคยรู้กันมาเยอะเลยครับ คือภาพจำส่วนใหญ่ที่เรามีต่อแอโฟรไดท์เนี่ยก็มักจะมาจากงานศิลปะดังๆ อย่างภาพกำเนิดวีนัสของโบติเชลลีที่วาดภาพเธอออกมาดูแบบอ่อนโยน งดงามไร้ที่ติสุดๆ ไปเลย ใช่เลยครับ นี่คือภาพลักษณ์หลักๆ ของเธอในความคิดของคนส่วนใหญ่เลยก็คือ เป็นเทพีแห่งความรักโรแมนติก แล้วก็เรื่องความสวยความงาม แต่คำถามนี้แหละครับ คือจุดสำคัญเลยที่จะมาท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราทั้งหมด แล้วก็เป็นแก่นของเรื่องราวในวันนี้ด้วย ว่าจริงๆ แล้วภายใต้ความงดงามนั้นน่ะ มันมีความซับซ้อนอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เราจะเริ่มจากการตั้งคำถามกับภาพจำที่เราเห็นตามพิพิธภัณฑ์กันก่อน ว่าจริง ๆ แล้ว เธอเป็นแค่เทพีแห่งความรักจริงเหรอ การจะเข้าใจความซับซ้อนของเธอนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นกำเนิดของเธอเลย ซึ่งบอกเลยว่าน่าประหลาดใจมาก เพราะมันไม่ได้มาจากกรีกที่เดียว คือสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือขนาดชาวกรีกโบราณเองเนี่ยก็ยังเล่าเรื่องที่มาของเธอไม่เหมือนกันเลยครับ มันมีตำนานการกำเนิดที่แบบขัดกันเองอย่างชัดเจนอยู่ สอง เรื่องเลย แล้วความจริงก็คือเรื่องราวของเธอไม่ได้เริ่มต้นที่โอลิมปัสด้วยซ้ำครับ และที่ความเชื่อเกี่ยวกับเธอน่ะ จริง ๆ แล้วถูกนำเข้ามาจากที่อื่น แล้วก็มีมานานก่อนตำนานเทพกรีกหลาย ๆ เรื่องที่เราคุ้นเคยกันซะอีก ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดขึ้นเยอะเลยครับว่ารากเหง้าของเธอมันเก่าแก่ขนาดไหน การบูชาเธอมีวิวัฒนาการมาจากเทพีองค์อื่น ๆ ที่ทรงพลังมาก ๆ ในแถบตะวันออกใกล้ ซึ่งเป็นทั้งเทพีแห่งเพศ การสืบพันธุ์ แล้วก็ใช่ครับ สงครามด้วย เอาละพอต้นกำเนิดมันซับซ้อนขนาดนี้ เรามาดูกันต่อเลยว่า มันสร้างเทพีองค์หนึ่งขึ้นมา ที่มีด้านมืดที่น่าตกใจขนาดไหน นี่มันไม่ใช่เทพีที่เราเห็นในการ์ดวาเลนไทน์แล้วล่ะครับ ลองฟังฉายาของเธอดูสิครับ นักฆ่าบุรุษ ผู้ขุดสุสาน องค์ดำ คือทั่วโลกกรีกโบราณเนี่ย เธอมีสมัญญานามที่เผยให้เห็นอีกด้านที่รุนแรงกว่าที่เราคิดไว้มากเลย ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าการเชื่อมโยงกับสงครามเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ฉายาเล่นๆนะครับ แต่มันคือการบูชาอย่างจริงจังเลย โดยเฉพาะในนครรัฐที่เน้นการรบอย่างสปาร์ตาเนี่ยเขาบูชาอโฟรไดท์ในฐานะเทพีแห่งสงครามเลยนะ รูปปั้นยุคแรกๆของเธอถึงกับมีภาพถืออาวุธด้วยซ้ำ แล้วก็อย่าได้คิดไปดูหมิ่นเธอนะครับ เพราะตำนานเกี่ยวกับความโกรธของเธอเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นเทพีที่ต้องการความเคารพสูงสุด แล้วถ้าใครไม่ให้ความเคารพ ก็จะตอบโต้อย่างรุนแรงด้วยคำสาปที่น่ากลัวมากๆ อย่างเรื่องของฮิปโปลิตัสเนี่ยเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยครับ พอเขาปฏิเสธที่จะบูชาเธอ แอโฟรไดท์ก็สาปให้แม่เลี้ยงของเขามาตกหลุมรักเขาเองเลย จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่นำไปสู่ความตายของทุกคนในที่สุด โหดมากครับ ความซับซ้อนนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องงานนะครับ มันขยายไปถึงชีวิตส่วนตัวของเธอด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยดราม่า ความรักร้อนแรง แล้วก็เรื่องอื้อฉาวต่อหน้าสาธารณชนเลยทีเดียว เรื่องที่ดังที่สุดก็หนีไม่พ้นความสัมพันธ์ของเธอกับแอริส เทพแห่งสงคราม คือเธอแต่งงานกับเฮเฟสตัสอยู่แล้ว แต่ก็แอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับแอริส จนกระทั่งถูกจับได้คาหนังคาเขาด้วยตาข่ายทองคำที่เฮเฟสตัสสร้างขึ้นมา แล้วก็เรียกทวยเทพทั้งโอลิมปัสมาดู โอ้โห เป็นเรื่องอับอายขายหน้าครั้งใหญ่เลยครับ แต่ชีวิตรักของเธอก็ไม่ได้มีแต่เรื่องอื้อฉาวนะครับ ถ้าจะพูดถึงความรักที่โด่งดังและน่าเศร้าที่สุดของเธอเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องราวกับมนุษย์ที่ชื่อว่าอาโดนิส ซึ่งเรื่องนี้ก็มีรากมาจากตำนานแถบตะวันออกใกล้เหมือนกัน เรื่องราวของอโดนิสเนี่ยสะท้อนถึงความรัก การสูญเสียและการสร้างสัญลักษณ์จากโศกนาฏกรรม คือสุดท้ายอโดนิสก็ต้องตายในอ้อมแขนของเธอ และจากหยดเลือดของเขาก็กลายเป็นดอกไม้ ซึ่งก็เป็นอีกแง่มุมชีวิตที่น่าเศร้าของเธอครับ ตารางนี้ก็สรุปให้เห็นภาพรวมครับว่าความสัมพันธ์ของเธอเนี่ยมีเยอะมาก ทั้งกับเทพและมนุษย์ แล้วก็ให้กำเนิดบุตรที่กลายเป็นบุคคลสำคัญในตำนานหลายองค์เลย ตั้งแต่อีรอสหรือคิวปิดเทพแห่งความรัก ไปจนถึงอีเนียสวีรบุรุษผู้ก่อตั้งกรุงโรมเลยทีเดียว และสุดท้ายครับเรามาดูกันว่า เทพีผู้ซับซ้อนองค์นี้เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันได้ยังไง การเดินทางของภาพลักษณ์เธอนี้น่าสนใจมากครับ เริ่มจากรูปปั้นเปลือยที่ปฏิวัติวงการศิลปะกรีกโบราณ พอมาถึงยุคโรมัน เธอก็กลายเป็นเทพีวีนัส มารดาของชาวโรมัน และก็ถูกปลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งในยุคเรเนซองส์ ซึ่งในทุกๆขั้นตอนเนี่ยตัวตนที่ซับซ้อนดั้งเดิมของเธอก็ค่อยๆ ถูกลดทอนลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปครับจากเทพีผู้มีหลายมิติ เป็นทั้งเทพีแห่งความรัก สงคราม ทะเล และการล้างแค้น เป็นเทพที่ทั้งทรงอำนาจและน่าเกรงขาม ก็ได้กลายมาเป็นภาพลักษณ์ที่ถูกทำให้เรียบง่ายลง เหลือเพียงแค่สัญลักษณ์ของความโรแมนติก และความงาม ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ยังคงอยู่มาจนถึงวัฒนธรรมสมัยใหม่ของเรานี่แหละครับ เรื่องนี้ก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราสามารถลดทอนเทพีแห่งสงครามและการล้างแค้น ให้เหลือเพียงสัญลักษณ์แห่งความรักได้ แล้วในโลกปัจจุบันของเราล่ะ มีความจริงอันซับซ้อนเรื่องไหนอีกบ้าง ที่เรากำลังมองข้าม หรือกำลังทำให้มันง่ายจนเกินไปอยู่หรือเปล่า